เราบอกว่า กัญชาที่เขาทำอยู่ตอนนี้เป็นกัญชาเพื่อสันทนาการด้วย เพราะเปิดให้มีการเสพได้ แต่เขาก็ปฏิเสธว่านี่คือกัญชาเพียงการแพทย์ ซึ่งอันนี้ก็คือ เป็นลักษณะการปฏิเสธหรือดื้อตาใส นะ อันต่อมาเนี่ย ที่ไม่ยอมตอบ ก็คือเรื่องของบริษัท ที่ไปรับงาน คือบริษัทชิโนไทยและบริษัทลูก ที่มีผลประโยชน์ทับซ้อน แต่ก็ใช้วิธีมาแถลงข้างนอก ไปน้ำขุ่นๆว่าได้ ได้เลิกกิจการแล้ว ซึ่งอันนี้ ต้องติดตามต่อ ซึ่งวันนี้ก็จะต้อง บริหารให้ได้ตามบล็อกนั้น ถ้าไม่ได้ตามบล็อกนี้เนี่ย มันก็จะทำให้การอภิปรายไม่สมดุลแล้วก็จะมีปัญหาในวันสุดท้าย แต่ก็เชื่อว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ อันนี้ในแง่ของการบริหารเวลาพิ ส่วนเรื่องของการเนื้อหาสาระเมื่อวานนี้เนี่ย ฝ่ายค้านพวกเราก็ประเมินว่าการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านเมื่อวานนี้เนี่ย เราทำได้ดี ดี ดีเกินคาดสำหรับผมนะ ดีเกินคาดอย่างไร ก็หมายความว่า โดยในส่วน พรรคเพื่อไทยเองเราก็ ถือว่าเราได้ฝึกซ้อมมาแล้วก็เตรียมข้อมูลมาก็ ไม่ได้ถึงกับผิดคาด แต่ที่เราผิดคาดก็คือว่า พวกเราเองเนี่ยฝ่ายค้านได้ทำงานสอดประสานกัน เดิมทีผมหนักใจว่า หลายๆคนเนี่ยอภิปรายรัฐมนตรีคนเดียวกันเนี่ย และเป็นเรื่องเดียวกันเนี่ย มันจะไปซ้ำกันมาก แต่จริงๆเมื่อวานนี้ได้สนับสนุน ข้อมูลกันได้อย่างดี นะครับก็ ส่วนการตอบ ของรัฐมนตรีเนี่ยเมื่อวานก็ อยู่ในเกณฑ์ที่หลายท่านก็ยังไม่ตอบ หลายท่านก็ตอบแล้วก็ อยู่ในเกณฑ์ว่า ผิดหวังนะฮะอันนี้ไม่ไม่ได้พูดตามตาม ต้องตามระบบต้องพูด ผมเริ่มต้นจาก คุณอนุทิน เมื่อวานนี้เนี่ยผมคิดว่าทางผมเองซึ่งได้ มีการนำเสนอข้อมูลที่มันเป็นเรื่องใหม่ เรื่องใหม่ทั้งหมดนะ แล้วก็เป็นเรื่องที่มีหลักฐาน ชัดเจนแล้วก็เปิดช่องให้เขาได้อธิบายได้ นะครับ แต่ว่าคุณอนุทินก็ จะเห็นอาการว่า ได้หลีกเลี่ยง ได้เลือกอธิบายในสิ่งที่จะอธิบายได้เช่น โควิดอภิปรายคนเดียวก็ไปอธิบใช้เวลาเกือบสามในสี่ ส่วนเรื่องกัญชาเนี่ยกลับมาใช้เวลานิดเดียว ก็อ้างว่าเวลาหมด ประเด็นที่คุณจุรินทร์ตอบเนี่ยที่ผิดหวังที่สุดก็คือว่า เขายังยืนยันว่า เขาไม่ได้ทำอะไรผิด ข้อบังคับ ยู เอ็น กับประธานโทษประธานโทษ ที่เขา ตอบผิดที่สุดก็คือว่า เขายังยืนยันว่าเขาเนี่ย เป็นกัญชาทางการแพทย์ เท่านั้น ซึ่ง เราบอกว่า กัญชาที่เขาทำอยู่ตอนนี้เป็นกัญชาเพื่อสันทนาการด้วย เพราะเปิดให้มีการเสพได้ แต่เขาก็ปฏิเสธว่านี่คือกัญชาเพียงการแพทย์ ซึ่งอันนี้ก็คือ เป็นลักษณะการปฏิเสธหรือดื้อตาใส นะ อันต่อมาเนี่ย ที่ไม่ยอมตอบ ก็คือเรื่องของบริษัท ที่ไปรับงาน คือบริษัทชิโนไทยและบริษัทลูก ที่มีผลประโยชน์ทับซ้อน แต่ก็ใช้วิธีมาแถลงข้างนอก ไปน้ำขุ่นๆว่าได้ ได้เลิกกิจการแล้ว ซึ่งอันนี้ ต้องติดตามต่อ ในเรื่องของกับ ยู เอ็น เนี่ยถ้าจับกระแสความดีๆเนี่ย คุณจุรินทร์หลีกเลี่ยงที่จะพูดพูดถึงน้อยที่สุดแต่พูดว่า เรื่องอะไรเราต้องไปทำกับเหมือนกับต่างประเทศเหมือนประเทศอื่น เราก็เป็นตัวของเรานี่แสดงว่ารับสารภาพว่า ขัดมติ ยู เอ็น ไม่ต้องทำเหมือนประเทศอื่นนี่คือรับสารภาพ นะฮะซึ่งมาย้อนแย้งกับทางเจ้าหน้าที่ เมื่อวานกลับมาแถลงว่าทำทุกอย่างสอดคล้องกับ ยู เอ็น อันนี้รองเลขา อย.ใช่ไหมครับ ที่ออกมาบอก แล้วหลายเรื่องที่คุณจุรินทร์ก็ออกอาการแล้วเออคุณอนุทินอนุทินก็ตอบ อ่า คล้ายๆกับว่าขอไปที ออกอาการ แล้วก็ยังยืนยันว่า สามารถควบคุมได้ในช่วง สุญญากาศ ซึ่งมันย้อนแย้งกับองค์กรต่างๆที่ออกมาชี้ และวันนี้ก็ยังมีข่าวคราวว่า เด็กนักเรียนเนี่ย ไปขายกัญชาในห้องเรียน เพราะนั้นนี่ แล้วคุณอนุทินก็ใช้วิธีเดิมก็คือออกมาใช้ข้าราชการตอบแทน เมื่อวานถ้าดูข้าราชการมาตอบแทนถ้าทุกท่านฟังดูก็คือ ข้าราชการก็พยายามจะเลี่ยงที่สุด เลี่ยงที่สุดที่จะแย้งกับผม ก็คือข้าราชการพยายามตอกย้ำว่า เขาได้ใช้กัญชาทางการแพทย์มานานแล้ว ตั้งแต่ปีหกสองและวันนี้ก็ใช้อยู่ ซึ่งไม่ตรงประเด็น ผมเองก็สนับสนุนให้ใช้ทางการแพทย์และ ก็ยืนยันว่าเขาใช้ทางการแพทย์อยู่จริง แต่ที่เราติงที่ผมติงคือวันนี้คุณล้นไปใช้เพื่อสันทนาการนะที่เราเป็นห่วง ซึ่งตรงนี้ข้าราชการเมื่อวานไม่ตอบ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือคณะแพทย์คณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขเมื่อวานนี้ที่ออกมาพูดนะ ก็พูดแต่พูดถึงแต่ทางดีของกัญชา ไม่ได้พูด เตือนประชาชนเลยไม่ได้ให้การศึกษากับประชาชนเลยว่ามันยังมีโทษอยู่นะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นความผิดหวังอีกครั้งหนึ่งซึ่ง ผมได้ให้โอกาสที่จะ ให้โอกาสที่จะส่งสัญญาณที่ถูกต้องกับประชาชนแล้วเนี่ยเมื่อวานกลุ่มผู้บริหารก็ไม่ส่ง แต่สำหรับประเด็นจะหักล้างผมพูดเมื่อวานไม่มี หักล้างหมอวายโยก็ไม่มีอันนี้คุณอนุทินก็จะต้อง เอ่อ เคลียร์กับสังคมต่อไป ซึ่งในวันสรุปผมจะชี้ให้เห็นชัดเจน แล้วที่ไปพาดพิงแล้วก็ไปกล่าวหาคุณวิโรจน์ สุมใหญ่ ว่าเขาออกมาแล้วเขามาทำธุรกิจกัญชา ประเดี๋ยวเจ้าตัวเขาจะอธิบาย ซึ่งอันนี้ก็เป็นความพยายามที่จะ ทำลายเครดิตเขาแต่ว่าอันนั้นมันเป็น คนละประเด็น นะเป็นเพียงเหตุผลหนึ่งที่ผมยกมาอ้างแต่จริงๆเนี่ยจะต้องชี้แจงว่าคุณได้ขัด กับมติ ยู เอ็น หรือกับมติของ อนุเดี่ยวอนุสัญญาเดี่ยวหรือเปล่าท่านั้นเดี๋ยวอันนี้ไปคุยกันต่อคุณศักดิ์สยามเมื่อวานนี้เนี่ย ผมคิดว่าทางผู้อภิปรายเนี่ย ได้นำเสนอข้อมูลที่น่าสนใจมาก เป็นหลักฐานที่ไม่มีโวหาร มีแต่หลักฐานชัดเจนสามท่านขึ้นสอดประสานกันดีมาก ในเรื่องของการใช้นอมินี นะเป็นบริษัทตัวเองแล้วใช้นอมินี แทนแล้วก็โอนหุ้นแบบมีเลือดในแล้วก็เอาบริษัทนั้นเนี่ยมารับงานกับทางราชการ แล้วก็ดูเหมือนว่า รัฐมนตรีก็ตั้งหลักไม่ได้แล้วก็ตอบไม่ทัน เมื่อวานก็ไม่ตอบ ก็ขอตั้งหลักแล้วมาตอบวันนี้ อันนี้มันก็บ่งบอก นะอันนี้คุณศักดิ์สยามนี่ผมคิดว่าน่าสนใจติดตามว่าเขาจะต้องชี้แจงอย่างไร ท่านต่อมาเมื่อวานนี้ จะเป็นคุณ วิทย์คุณสุชาติ คุณสุชาติเมื่อวานนี้ก็ผู้อภิปรายเขาก็ได้มีการนำเสนอหลักฐานที่ เป็นเอกสารที่ชัดเจนนะ หลักฐานการโอนเงินอะไรต่างๆเนี่ย แต่การตอบ ก็ยังเป็นตอบแบบคนละทีคนละทาง นะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ